สอนกู้บัญชี Facebook เก่าที่เข้าไม่ได้แล้ว กู้ตามนี้ได้เลย ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ ให้พิมพ์คำว่า Facebook ลงไปครับ facebook dot com ถ้าของใครมีสัญลักษณ์ Facebook อยู่ตรงนี้ก็กดตรงนี้ได้เลย จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ถ้าบัญชีของใครเข้าเลย ก็สามารถเข้าไปเปลี่ยน password อะไรใหม่ได้เลย แล้วก็ไปเข้าตัวแอป แต่ถ้าของใครเข้ามาในหน้าแบบนี้ หลังจากนี้ให้เรามากดตรงนี้ครับ ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ แล้วป้อนหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่เราเปิดใช้บัญชี Facebook เครื่องเก่าของเราไปครับ กรอกลงไปได้เลย แล้วกดค้นหา แต่ถ้าเกิดว่าใครจำหมายเลขโทรศัพท์ไม่ได้ หรือไม่ได้กรอกหมายเลขนั้นใน Facebook นั้น อีกวิธีหนึ่งก็ให้ท่านผู้ชมใช้อีเมลในการค้นหา ให้มากดตรงนี้ครับ ค้นหาด้วยอีเมล ก็กรอกอีเมลลงไปได้เลย หรือจะใช้ชื่อบัญชี Facebook เก่าของเราก็ได้ แล้วกดค้นหา ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์คนหนึ่งด้วยนะครับ